เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาเพื่อนๆไปดูร้านขายน้ำปั่นค่ะ มีหลายสูตรให้เลือกซื้อเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะขายน้ำปั่นมีแบบขายเป็นผลไม้สดปั่นนะคะ ขายแก้วละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ อากาศร้อนๆแบบบ้านเรานะคะ เมนูเครื่องดื่มปั่นก็ขายดีเลยค่ะ มีสูตรใส่ เอ็ม ร้อยห้าสิบ และใส่ปีโป้ปั่นด้วยนะคะ เพื่อนๆเคยลองสูตรนี้กันหรือยังคะ มีเมนูน้ำผลไม้ใส่โซดานะคะ เป็นแบบไม่ปั่นด้วยนะคะ ขายแก้วละ ยี่สิบ บาทค่ะ ชอบไอเดียของที่ร้านนี้นะคะ ที่ใส่ผลไม้ลงในแก้วให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ มีหลากหลายสูตรให้เลือกกันเลยค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ